วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของหมัดอัพเวลพลังมังกรนะครับ เป็น skin หมัดอัปเกรดเลเวลห้าที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบสองปีนะ รอบนี้ จี เอ็ม บอกว่ามาพร้อมอะไรเนี่ย ชุดตัวผู้หญิงหรือเปล่า skin นี้ตอนมาครั้งแรกมาเมื่อพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นก็อยู่ในตู้สุ่มแบบสามโทเค็นนะ ซึ่งผมมาสุ่มไปตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ แล้วก็โคตรเกลือ ตอนนั้นกว่าจะได้หมัดเนี่ยโดนไป สามพันสี่ร้อย เพชรเลยนะครับ เค็มปิดเลย ส่วนรอบนี้กิจกรรมเปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็นรูปแบบวงล้อพลังเกลือ ก็จะมีหมัดเนี่ยมาล่ออยู่ตรงกลางเหมือนเดิม แต่หมัดที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เลเวลห้านะครับ เป็นหมัดเวลหนึ่งอันนี้นะ อันเล็กๆเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเราอยากได้เวลห้าต้องเอาไปอัปเกรดนะครับ ค่าอัปเกรดก็เตรียมไว้ สามพัน กว่าเพชรอะโดยประมาณนะฮะ ครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดโชคดีก็จะได้หมัดไปเลย แต่ถ้าดวงไม่ดีก็จะได้ชุดอะไรเนี่ย ชุดตัวผู้หญิง เป็นชุดสมัย Free Fire World Series นะครับ อันนี้ผมก็มีแล้ว แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ได้โทเค็น ได้เคียว ได้โทเค็นอัพหมัด ได้ระเบิด แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ rate แลกเปลี่ยนก็ดูได้จากหน้านี้เลยนะฮะ อันนี้ผมมีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าหมัดเนี่ยมันใช้ rate แลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ส่วนความสามารถของ skin นี้นะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูเองได้เลยนะ ก็คือกดตรงนี้นะครับเนี่ยคำว่าเลื่อนขั้นเนี่ยจิ้มเข้ามาเลย มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ ก็ดูเอาเลยว่าตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเลเวลห้าเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยรีวิวไว้ครั้งที่แล้วได้นะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ตัว ไอ มุมขวาบนจอนี้นะครับ
Okay.
วันนี้ผมก็คงจะไม่ได้สุ่มหมัดให้คุณผู้ชมดูนะครับ เนื่องจากว่าผมมีแล้วนั่นเอง แต่จะให้เป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะ ว่าตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ย ผมโดนไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน เพชร หรือราวๆ สองพัน บาทนะครับ กว่าจะได้ถึงเลเวลห้า เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าใครสุ่มแล้วโดนไปคนละกี่เพชรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปใส่เล่นทวนความทรงจำกันสักหน่อย หมัดเลเวลห้า หมัดที่แพงที่สุดใน Free Fire หนึ่งเดียวเลย เอามาใส่เล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เป็นไงกันบ้าง ยังอลังการอยู่หรือเปล่า พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ นี่เราส่งท้ายกันด้วยท่าหมัดพลังมังเกลือ จ้าชาร์จพลังควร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 แล้วก็ ต่อย จี เอ็ม ไปหนึ่งที ตอนที่รีวิวหมัดนี้ครั้งแรกนะครับ ผมก็ใส่ลงไปเล่นใน สี่ วี สี่ เลย ตอนนั้นเล่นแบบใช้หมัดทั้งเกมด้วย เออ ปองปืนไม่ใช้นะครับ ใช้หมัดเนี่ยวิ่งไล่งัดอย่างเดียว ใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็กดดูได้ที่ตัว ไอ มุมขวาบนจอนี้ได้เลย คลิปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เพราะว่าหมัดนี้มันมา สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ ช่วงปลายปี ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆอะผ่านมาปีกว่านะ แต่ถ้านับเป็นเลขปีเนี่ยมันคือ สอง ปีที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเล่นแบบปกติธรรมดานะ เราจะไม่ใช้หมัดทั้งเกมเหมือนตอนรีวิวครั้งแรกนะครับ เฮ้ย บาเรตเอามาดีก่อนเลย เราต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะฮะ หมัดทั้งเกมเราเล่นไปแล้ว เราก็ต้องเล่น เอ้ย ใครเข้ามาเคาะอะไรผม พี่ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยไอ้น้อง ครั้งแรกเราเล่นหมัดทั้งเกมใช่ไหม ครั้งนี้เราต้องเล่นปืนทั้งเกม เป็นยังไงปืนทั้งเกม ก็คือเล่นปกตินั่นแหละนะครับ แต่ว่าจังหวะไหนที่น่าจะต่อยได้เนี่ย เราก็จะวิ่งเข้าไปง้างนะ อีแอ อีเอ นี่หรือเปล่าไอคนที่เคาะผมเมื่อตะกี้ น่าจะใช่นะ ยิงเสร็จวิ่งหนีซะด้วย สเต็ปน้องนั้นไม่ธรรมดา เฮ้ย หัวลั่นไปราชาไก่ เอ้า แจ็คกี้โดนอะไร โอ้แล้ววิ่งไปไกลด้วย ไม่รู้จะช่วยยังไงเลย ไม่เป็นไร ตรงนี้ยังมีตู้ชุบอยู่ เอ้า เป็นไรอ่ะ วิ่งวิ่งอยู่วูบ โดนกับระเบิดตุย มาเกิดได้แจ็คกี้ เมื่อกี้วางระเบิดไว้ใช่ไหม มันไม่ขึ้น kill feed ว่าใครฆ่า งงเลยช็อตนี้ น่าจะใช่แหละ เพราะว่าปกติคนโดนกับระเบิดเนี่ยมันจะต้องขึ้นไงว่าใครเป็นคนวางนะครับ แต่อันนี้ไม่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะเมื่อกี้แจ็คกี้ตายอยู่นะ ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก กระโดดมาเสร็จตาย จะเข้ามาชาร์จผม ไม่ทันได้ชาร์จ เนี่ย เจอแผนล่อซื้อของแจ็คกี้ เป็นแผนแบบประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ วางระเบิดเสร็จแล้วก็สามารถปล่อยตายได้เลยนะไม่ต้องเฝ้า เดี๋ยวคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเดินมาเหยียบเอง เฮ้ย ข้างหน้า มีตัว โอ้โดนไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย แจ็คกี้ปล่อยโฮเมอร์แล้วมันไปโดนตัวตรงนู้น เฮ้ย ซ้ายมี ซ้ายมี มาด้วยกันป่ะไม่รู้นะ อยู่กันคนละทิศเลย นอนแม็กซิมกับนอนอะไรไม่รู้ ซ้าย ซ้ายยังมี เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน ยิงลำบากเหลือเกิน เอามาสองบอกเลย วี เอส เค เก้าสี่ วันนี้ไม่ได้ใส่ ลาฟาเอลมาด้วยนะครับ ใส่พิก้ามา แปะระเบิดไว้ก่อน รอผู้โชคดี
Nope.
แล้วมาย่ออะไรครับเนี่ย ยึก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 ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า เฮ้ย พอหนุ่มแม็กซิม ตัวเดียวกับเมื่อกี้เปล่าที่โดนไปแล้ว เอ้า อีหยังวะเฮ้ย ซ้ายมา กี่ตัวเนี่ย ซ้ายเนี่ยน่าจะสามตีด้วยกันเปล่า ลำหนึ่ง แม่ยิงซ้ายกันระแวงขวา ใครหล่อยก็ไม่รู้นะเมื่อกี้อย่าเพิ่งเปิดมานะไอ้น้องขอเคลียร์ตี้นี้ก่อน หลังหินเหรอเจอ อาร์ จี เอส พี่หน่อย อ่ะโดนโดนอย่างนี้มันต้องซ้ำ เอาไปอีกเม็ด อ่ะล้มหนึ่ง อ่ะล้มสองล้มสาม หมดเลยดีว่า แต่ซ้ำไม่ได้โอ้สภาพ ล้มสามแสดงว่าต้องเหลืออีกหนึ่งเพื่อนนั้นๆอยู่แถวนี้เปล่าเรียกมาหน่อย เฮ้ย ล้มสี่หมดตี้ ชนะแบบงงๆไม่ได้จงใจ อาร์ จี เอส หมดตี้ แล้วนอนเขาก็ไม่วิ่งออกมาจากก้อนหินเลยนะแช่อยู่ที่เดิมมันอันตราย ไอ้ใครเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบ อ่าพันยาแน่นอนทรงนี้แกต้องเจอวิชาหมัดกรงเล็บมังกร อี เอ อี เอ เน้นๆเต็มเต็มหัว ระยะไกลเนี่ยไม่มีพลาดต่อยตัวต่อยหัวแตกหมดอ่ะ ก่อเกิดอะไรไม่สนนะต่อยกระจุยหมดหมัดพี่ก้า เดี๋ยวโทรเรียกแก๊ปก่อน เป็นแก๊ปบิ๊กฟุตนะ บริการใหม่สามารถเรียกแก๊ปมาหาถึงหน้าบ้านได้แล้ววันนี้ โทรโทรโทรไม่โทรอย่าโทร วิเกือบหัวลั่นแล้วจะกี้ ถ้าเรียกบิ๊กฟุตลงมาทับเพื่อนนี่ตุยไหมไม่เคยลองเหมือนกัน ถ้าเป็นกล่อง AirDrop นี่ไม่รอดนะครับ แวะตู้ม่วงก่อนช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งอุดหนุนเจ๊หน่อยไม่ได้ซื้อนาน เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เอากระสุนเจ๊ แต่จริงๆช่วงท้ายเกมเราต้องเล่น เอ ดับนะเนี่ยน่าจะแรงกว่าเอามาบอกหนึ่งเอ้ยไม่ได้ดิถ้าเล่น เอ ดับมันต้อง สองบอก เอามาสองบอกเลยเจ๊หกร้อย จัดมาพร้อม ไปเข้าวงได้พี่แก๊ป งั้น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 งานเฮ้ยใครมาวิ่งปาดหน้าอะไรเนี่ยฮะ ไอ้นี่ไม่ดูเลยทางมาลงมาลายไม่ข้ามใช่ไหมและยิงอะไร ยิงอะไร นั่งทำไมกลับมาอายุสิบสอง ซ้ายหนึ่ง ก่อนหน้านี้เคย อายุเยอะใช่ไหมเพิ่งกลับมาอะไรกระโดดอะไรเนี่ยฮะสกอยปากหมาปากหมา ซื้ออะไรที่ตู้ ชุบเพื่อนเหรอ เอาเฮ้ย เอา แล้วพี่เล่นกันอย่างนี้ ผมจะยิงยังไงครับเนี่ย เอา แจ็คกี้โอ้เดี๋ยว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  ฟื้นมาได้ไง เริ่มงงแล้วตกลงกี่คน เดี๋ยวขอพันยาแป๊บ พี่ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆคุย เมื่อกี้จะได้เปรียบเขากลายเป็นจะเสียเปรียบเฉย เดี๋ยวขอเช็คจำนวนปริมาณศัตรูก่อนตรงเนี้ยสอง ไอตัวนี้ปะที่ยิงแจ็คกี้ เจาะไม่เข้าหรอก ไม่โดนหรอกน้อง มุมนี้มันยิงไม่ได้ ผมว่าเข้าวงกันดีกว่า ไปละครับ เจอกันข้างในเด้อเพื่อนๆ ซ้ายสองข้างหน้าหนึ่ง โอ้ยซิบเว มีอีกตี้หนึ่งข้างหน้านี่ว่า ผมว่าบันเทิงแล้วหนีตี้ซ้ายมาเจอตี้ขวาเมื่อกี้จะชุบแจ็คกี้ก็ชุบไม่ได้นะ ช่วงจังหวะวงมันบีบเดี๋ยว หาที่ซุ่มยิงก่อน ลาก่อย สายสอง ร้อยหกห้า ตีไข่กันไม่รู้แล้วตอนนี้ มั่วไปหมด มาดิน้อง ขอแปะเดียวพอ เอา ใครล้มไม่รู้ ลาดก่อนนะ ไปอีกรอบสกอยปากหมา ตีเมื่อกี้ใช่ไหมที่ระบูตรงขอบวง ขวามี ชุดคุณๆนะเราอ่ะ เอาเฮ้ย พี่อุตส่าห์ยิงได้อ่ะ เอา ตายเฉยเฮ้ย หัวลั่น ซ้ายหนึ่ง วิ่งไปไหนเฮ้ย ตุยซาน้องโม มาดิ เฮ้ย มีเพื่อนอีกดิว่าโหแล้วเขาอยู่กระจุกกันหมดเลย วิสวยก่อสี่ แม่จังหวะไม่ได้ตั้งใจจะมายิงตรงนี้นะเนี่ยจังหวะหนีตายไอ้ตี้ข้างหลัง ดันมาติดแงกอยู่ตรงนี้และกลายเป็นทำเลดีอีกอยู่บนเนิน เกมนี้กะจะใส่หมัดลงมาวิ่งเล่นชิวๆซะหน่อยแล้วผมเจออะไรครับเนี่ยคนมาเป็นขบวน เอาจริงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ skin นี้แสงสีเอฟเฟกต์ก็ตามที่เห็นเลยอลังการจัด ใช่ไหมน้อน เฮ้ย ยิงใครยิงผมหรือยิงใคร เจ็ดคนสุดท้าย เฮ้ยเขายิงกับคนตรงนู้นนอกวงฝั่งนู้น นายโดนล้อมละเพื่อน มอบตัวซะดีๆ ผมเห็นคนเดียวนะ อีกหกคนน่ะน่าจะทิศนู้น รออย่างเดียวนะครับ วงมันยังมีที่แอบอยู่เดี๋ยวรอบีบอีกแป๊บนึง น่าจะวิ่งมารวมกันตรงเนี้ย โดดทำไมฮะ เฮ้ย ขวามา ไปหนึ่ง เจอแล้วไอ้พวกขอบวง แม่ทัศยะ เล็งอะไรฮะ <laughs> หัวลั่น มาแล้วเหรอน้อน ครบแล้วนี่ว่า ไอตัวกลางทุ่งอ่ะหนึ่ง ตรง airdrop สองศัตรูสามคนผมคนหนึ่งรวมเป็นสี่พอดี เอาละทีนี้รอดูว่าวงจะบีบไปไหนนะครับ แล้วใครยิงอะไรอ่ะเฮ้ย อ๋อ จ่อไอวอลเหรอมาได้น้องเดี๋ยวพี่ช่วยจ่อ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไปดิ สายตาบ ลาก่อย เล็งอะไรเล็งอะไรสายดาว ไปสองเอาละทีนี้ ได้เวลาดัน เหลือคนสุดท้าย เอ้ยดีดไปไหนอ่ะ เดี๋ยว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  มาคุยกันก่อนเอ้าดีดไปไหนพ่อหนุ่มวงมันเหลือแค่นี้ เจอพลังหมัดกรงเล็บมังกรหน่อยพ่อหนุ่มอีแออีแอ ไปไหนล่ะเฮ้ยมานี่เด้เดี๋ยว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  ถอยก่อน ดูท่าจะไม่ดีวิ่งไกลไปเดี๋ยวมันออกวง เข้ามาใกล้ๆน้องพี่ชาร์จพลังรอพลังหมัดกรงเล็บมังกรอีแออีเอ กว่าจะต่อยตุยแต่ละตัว เหนื่อยเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหมัดกรงเล็บมังกรเป็นการกลับมาครั้งที่สองในรอบสองปีสำหรับหมัดที่มีเอฟเฟกต์เยอะที่สุดในเกมนะครับเวลาใส่เล่นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแสบตากว่าปกตินะฮะถ้าวิ่งเด๋อๆไปเนี่ยไม่แน่อาจจะโดนศัตรูลุมยิงข้อหาหมั่นไส้ได้นะครับ ก็ใครสุ่มแล้วเสียไปคนละกี่เพชรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะฮะเผื่อว่าคนอื่นๆที่กำลังสุ่มเนี่ยจะได้ใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ